สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับมวยไทยเจอกับมวย Kunkmer นะครับผม ระหว่างทูนเทียร่า เจอกับ กิตติ สจ.แดนระยอง ครับ ทูนเทียร่านี่นะครับผมนักมวยตัวท็อปนะครับเบอร์หนึ่งของ Kunkmer น็อกมวยไทยมาหลายคนแล้วนะครับผม ร่วงกันไปหมดเลยตอนนี้คือ ชนะมาแล้ว7ไฟต์ด้วยกันนะครับผมจะมาเจอกับกิตินะครับมาดูว่านี่โหไหว้ครูนะครับนี่นกกระเรียนนะครับผมมาดูกันว่าวันนี้จะเป็นอย่างไรนะครับกิติ สจ.แดนระยองเอาละครับยกที่หนึ่งเริ่มเอาละครับตีถีบลงไป ทูนก็ โต้กลับมาโอ้ โหกะฟันศอกนะครับผม ศอกนี้นี่ ศอกนักมวยไทยหงายท้องมาหลายคนแล้วนะครับชนะ น็อกทั้งยอดดีเซลนะครับแล้วก็นำขบวนนะครับผมนี่โอ้โหเอาละครับสู้กันแล้วครับ ดูกัน ทูนไม่กลัวนะเดินเข้าหา กิติเลยครับผม กะ ให้ดื่มเลือดให้ได้นี่กิติฟันศอกเข้าไปถูกกะฟันศอกก็เข้าไม่ถึงนะกิติ ตั้งละโอ้โหหัวเข้ามา โอ้โหเอาละครับ ตูดเตะ โอ้โหซัดแข้งกันคนละดอกโอ้โหหมัดไม่ถึงนะครับผมนี่ โอ้โหกิติโยนเข่า หมดยกก่อนนะครับผมมาดูนี่เนี่ยโอ้โห ดูครับช้างกับนาคาสะบัดหาง นี่ครับผมนี่จ้วง ต่อยตรงไปหมัดหนึ่งมาดูยกสอง นะครับโอ้โหต่างคนต่างฟัด รัดฟัดเหวี่ยงกันคุกวงใน แต่เข่าคนละดอกสองดอกเอาครับ โอ้โหเอาละครับ โอ้โห ฟันศอกไม่เลี้ยงเลยนะครับผมนี่กะเอาตาย รวมการแยกออกมา โอ้โหโดนอีกแล้ว ดูกันนะ โหเอาแล้วครับ ทูนโดนหมัด 1-2 เข้าไปแล้วเข่าไปหนึ่งดอกเข่าไปอีกหนึ่งดอก ติโอ้ยฟันศอกเข้าไปร่วงไปแล้วครับผม นอนหงายเก๋งเลยครับผมเอาละครับค่อยๆลุกขึ้นมา นับก่อนนะครับนี่กรรมการนับเลย มาเข้ามา กิติไม่เลี้ยงแล้วครับฟันศอกเข้าไปฟันศอกเข้าไป โอ้โหตัดแข้งเข้าไปอีกดอก โอ้โห ทูนก็โต้นะครับแต่ไม่ศอกไม่โดนนะครับผม กิติ เข่า กระทุ้งเข้าไปกระทุ้งเข่าเข้าไป เข้าเข้าไปโอ้โหโอ้โห กระทุ้งเข้าไป กระทุ้งเข้าไปเหนียวคอ เอาแล้วครับ กรรมการแยกออกมา โอ้โหทัดมาลาร่วงไปเลยครับผมนี่โอ้โห ดอกนี้ สาดแข้งเข้าไปอีกดอกหนึ่ง โอ้โหเขาลอยเข้าไป ฟันศอกไปหนึ่งที ทุ้งเข่า ยังทำอะไร มันกันเอากลับมากลางเวที เอาแล้วครับ โอ้ยดีมืดวาดเข้ามาแล้ว กิติเข่าเข่า เข่าเข่า ทุ่งเข้าไปโอ้โห ทุ่งเข้าไป กินอะไรเข้ามาทูนเนี่ยแข็งเหลือเกินนะครับผมนี่ ฟันศอกเข้าไปอีกหนึ่งดอก ตามด้วยเข่าเข่าโอ้โห เอาโหร่วงไปแล้วครับผมนี่เจอดอกนี้ เรียบร้อยแล้วครับผม ไปไม่กลับหลับไม่ตื่นเลยครับผมทูนเทียร่านะครับ แล้วก็ กิติก็ชนะ TKO น็อกเอาท์ไปเลยครับผมนี่โอ้โห แพ้ต้องมาปฐมพยาบาลใหญ่เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูครับโอ้โห นาคาสะบัดหางลูกนี้นะครับโอ้โหหมัดตรงหนึ่งดอก โอ้โหหมัดตรงเข้าไป มาเข่าเข้าไปนะครับเข่าเข้าไปหนึ่งดอกกระทุ้งเข่าแบบ นี่โอ้โห โอ้โหร่วงเลยครับดอกนี้ หนึ่งดอกสองดอก สามดอกร่วงไปเลยครับโอ้โห The winner is กิติ สจ.แดนระยอง ขอ คุณ พี่น้องมากนะครับผมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ